3 เกียร์ 4 เกียร์สับเปลี่ยนปกตินะครับวิ่งเป็นร้อยอ่ะนี่ยก เลี้ยวซ้าย ช่วงล่างดีเลยนะ ถ้าไม่คาดหวัง 100% นะครับรถมือ 2 คันนี้ 80% อ่ะทางตรงเกียร์ 2 ด้านหน้าจะมีเนินลูกระนาดนะครับเดี๋ยวผมจะลองจ้ำเนินให้ดูนะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถสวยเดียวสมาร์ทคาร์ผม เดียวธนัท ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาแนะนำรถกระบะ แบรนด์ตลาดนะครับขวัญใจมหาชน กับ Toyota Vigo 2.5J นะครับโฉมหน้าสมาร์ทปี 09 รถสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้จะเป็นตัว 102 แรงม้านะครับดีเซล 2005 ด้านหน้านี่บอกเลยว่าคันนี้อย่างหล่อราคาแสนกว่าบาท เพื่อนๆท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับถ้าชอบฝากกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับรถยนต์มือสองนะไม่ต้องเสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงนะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบโครงสร้างกันเลยเริ่มจากฝั่งด้านซ้าย 1 2 3 4 สีนี่ไม่มีสะดุดเลยนะครับ ตัวนี้จัดทรงลงแม็ก มาให้เรียบร้อยเลยนะครับบังโคลนล้อนะตัวนี้จะเป็นตัวบังโคลนล้อขนาดใหญ่ ติดตั้งมาให้ครบเลยล้อแม็ก weld ขอบ 18 นิ้วนะครับแม็กใหม่ยางใหม่ได้ยาง lenso ปี 2023 โหนี่จัดทรงมาให้เรียบร้อยเลยขนาดยาง 255 50 นะครับ R18 นิ้ว โหกิ๊บเลย ซุ้มล้อด้านหน้า ของเรานี่ทำคาสปาเก็บงานปรับสภาพมาให้ครบเลยคันนี้ขับดีนะผมเอาไปทดลองขับมาแล้ว ด้านหน้านี่ฝากระโปรง สีฉ่ำวิ้งนะครับมาพร้อมกับตัวจมูก นะครับตัวนี้จะมีช่องระบายอากาศ ติดตะแกรงมาให้เรียบร้อยเลยเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างที่จะรักษารถนะดูจากการใช้งานนี่เป็นรถมือเดียวนะครับเลขไมล์ 130,000 ไฟหน้าโค multi-reflector ตัวนี้จะเป็นตัว วีโก้โฉมหน้าสมาร์ทสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้าด้านล่างนี่ไฟตัดหมอกได้เดิมจากโรงงานมานะครับตัวนี้ป้ายทะเบียนแจ้งย้ายเป็นป้ายกรุงเทพแล้ว1663เลขสวยด้วย โครงสร้างฝั่งด้านขวา 1 2 3 4 สีเสมอกัน โลโก้ D4D นะครับ Hilux Vigo กระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียม มือจับประตูเบ้าโครเมียม กันชนใส่ตัวกิ๊บล็อก นะแต่งหล่อมานะครับแต่งหล่อแอบหล่อแอบซิ่งนิดๆนะเครื่องยนต์นี้ไม่มีการ remap นะครับอันนี้ย้ำเลยนะ จัดทรง ลงล้อ ปรับสภาพ นี่แม็ก weld โอ้โหนี่ นะครับก้าน ดำนะตัวนี้5ก้าน weld Make in USA ซุ้มล้อด้านขวา ขาวจั๊ว คัสซีไม่มีผุไม่มีดามอ่ะเดี๋ยวดูด้านล่าง แบบนี้เลยนะครับคัสซีทั้งต้น สวยกริบ ท่อไอเสียเดิมๆไม่ดังนะครับอันนี้ใส่ท่อมีหม้อพักท่อไม่ใช่หน้าเพลานะ อ่ะเดี๋ยวจะแผ่นกล้องให้ดูด้านหน้า ให้เห็นช่วงล่างกันแบบนี้ไปเลย นะครับปรับสภาพทำคาสปามาให้เรียบร้อยอ่ะจะแผ่นกล้องกลับด้านหลัง คัสซีไม่มีผุไม่มีสนิมนะ เดิมๆทั้งต้นเลย ดีหมดคันนี้นะครับเสียอย่างเดียวแคปยังเปิดไม่ได้แต่ราคาถูกราคาไม่เกิน 200,000 นะครับถ้าเป็นตัวแคปเปิดได้เนี่ยผมเคยเอามาขายนะผมขายในราคาประมาณ 200,000 แต่คันนี้ราคาประมาณแสนปลายๆนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบนะ หาคนที่พร้อมนะครับเราปรับสภาพเก็บงานมาให้ครบเลยให้ตรวจสอบโครงสร้างกันแบบนี้ กาบกระบะนะครับไม่มีเปลี่ยนเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ บางโคนล้อขนาดใหญ่เนี่ยรองรับกับตัวล้อนะครับถ้าเดิมทีเนี่ยถ้ามันไม่มีตัวคิ้วล้อเนี่ยล้อมันจะล้นแต่เนี่ยเขาใส่มาให้มันสวยให้มันลงตัวแบบนี้เลย นะ ล้อยางแม็กโอ้โหดูดิ ยางนี่ใหม่กิ๊บ ย้ำว่าใหม่กิ๊บข้อสำคัญเป็นของ Lenso ซะด้วยเป็นไงครับเส้นนี้ชุดนี้นะถ้าไปใส่เนี่ยต้องมี 20,000 อัพนะครับ แต่คันนี้ผมขายตามสภาพนะครับให้ไปกับรถแบบนี้เลย ด้านหน้าเนี่ยมันจะเชิดนิดนึงด้านหลังมันจะต่ำหน่อยนึงนะครับจะใส่กล่องโหลดมาประมาณนิ้วครึ่งถึง2นิ้ว ไฟท้ายเลนใสไม่มีแตกน้ำไม่มีเข้าสัญลักษณ์โลโก้ Hilux Vigo นะครับตัวนี้เป็นตัว J นะไม่ใช่ตัว E นะครับเจ้าของเขาติดหลอกมาแค่นั้นเอง ฝาท้ายจะเป็นแบบ one touch one open มีไฟเบรกดวงที่ 3 เดี๋ยวให้ดูสภาพกระบะ liner นี่ บ่งบอกว่ารถคันนี้ ไม่เคยผ่านการใช้งานมาหรือผ่านการใช้งานมาถือว่าน้อยมาก นะกระบะ liner เนี่ยรถกระบะ ถ้ามันโดนรอยขีดข่วนถลอกบุบ แสดงว่ารถมันมีการใช้งานมาหนักนะครับแต่คันนี้ผ่านการใช้งานมาแต่ถือว่าสภาพไม่โทรม นอกจากนั้นโครงสร้างหลัก ด้านท้ายฝั่งด้านขวาเห็นไหม นะครับรอยกลมๆแบบนี้ก็คือรอยอาร์คเดิมๆจากโรงงาน ซีลตะเข็บฝาท้าย นะครับ แบบนี้เลย เดี๋ยวผมจะ ยกตัวกระบะ liner ให้ดูลอนกระบะด้านล่างนะ ลอนนี้ไม่มีบุบรถถ้ามันโดนกระแทกนะครับเวลาเราปิดกระบะ liner มาเนี่ยตัวสัน แนวตั้งเนี่ยของตัวลูกกระบะนะครับมันจะโดนกระแทกแล้วมันจะบุบนะอันนี้ผมให้ดูแบบนี้เลย แล้วก็ไม่มีผุด้วย ฝาท้าย นะครับซีลตะเข็บ เดิมๆรถสวยน่าใช้นะครับจัดทรงมาให้กำลังดีนะ หาคนที่รับได้นะครับรถมือสองสภาพไม่ 100% นะครับ แต่ผมพยายามที่จะรีวิวนะให้เห็นภาพชัดเจนแบบนี้ นะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถตัดสินใจได้เลย นี่ราคาแสนกว่าบาท นะครับดูแบบนี้เลยโช้คอัพ ตัวกล่องโหลดถ้าไม่ชอบก็เอากล่องโหลดออกได้นะครับ แต่มันจัดทรงมาแบบนี้ผมก็เลยขายไปแบบนี้เลยเดิมทีเนี่ยผมว่าเจ้าของเก่าเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้นะ น่าจะออกเป็นลักษณะแนวแต่งเนี่ยลำโพง อาจจะติดเครื่องเสียงมาแต่ไม่ได้เจาะอะไรนะครับแค่ใส่มา ให้สวยงามเท่านั้นเอง ถ้อยเสีย นะครับแหนบฝั่งด้านขวาแผ่นบรรทุกไม่มีเลยนะแหนบบรรทุกไม่มีนี่ ตัวเฟืองท้ายแบบนี้ นะครับถ้อยเสีย โอ้โหรถนี่แบบ กิ๊บอ่ะ มานี่มานี่เดี๋ยวจะให้ดูฝั่งด้านซ้ายเห็นไหมครับ สีนี่ไม่มีสะดุดเลยลักยิ้มแทบจะไม่มีเลย นะครับบางโคนขนาดใหญ่ นะมันเข้ากับลงตัวกับตัวล้อแบบนี้เลย กาบกระบะ เปลือกตรงนี้ ฝั่งด้านซ้ายนะครับเม็ดอาร์คด้านใน เอามือลูบจับไปเนี่ย มันต้องไม่สากมือนะครับตัวรอย อาร์คจากตัวถังนะครับมันจะต้องเดิมๆแบบนี้ แสดงว่ารถเนี่ยมันไม่เคยเปลี่ยนมันไม่เคยชนหนักมา ล็อก unlock เดี๋ยวเรามารับชมสภาพภายในกันรถคันนี้ผมทำคาสปาปรับสภาพ เก็บงานมาให้ครบ พร้อมใช้เลย เม็ดอาร์ค กลมๆ แบบนี้ ถ้ามันไม่มีแสดงว่ารถมันมีอุบัติเหตุมาเสามันหักมารถมันลงข้างทางมาแต่ให้รถเดิมๆเนี่ยรอยกลมๆ ก็คือรอยอาร์คแบบนี้นะครับมันเกิดจากลายผลิตจากโรงงานมันต้องเรียบเสมอกัน แบบนี้เลย สวยเลยนะครับลูบ จับหรือสัมผัสไปมันต้องไม่สากมือแสดงว่า ถ้าสากมือเนี่ยรถมันมีการพ่นซอกมันมีการทำสีมานะครับเม็ดอาร์คที่ไม่มีแสดงว่ามันโดนปิดจากสีโป๊ ส่วนตัวน็อตแก้มฝั่งด้านขวา ที่ผมชี้ตัวนี้ น็อตเบอร์10น็อตเดิมน็อตไม่มีขยับ นะครับซับในซับนอกนี่รถสวยเลย แผงด้านข้างนะครับ ได้ ผ้าสักหลาดเดิมจากโรงงานตัวนี้จะมีกระจกไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้ามีมาครบเลย ภายในสีเทานะสลับกับสีดำทำให้รถเนี่ยมันดูหรูหราแล้วก็ข้อสำคัญนะครับมันดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย นะครับ ผ้าสักหลาดหลังคาด้านบน สีเทา นะเราถอดซักทำความสะอาดทำคาสปามาให้ไฟหัวเก๋ง ม่านบังแดด ซ้าย ขวา นะครับพวงมาลัย3ก้าน พวงมาลัย power เลขไมล์คันนี้วิ่งน้อยนะเลขไมล์คันนี้ได้มาที่เท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องก่อน130,000 กิโลนะครับเป็นรถมือเดียว นะครับมือเดียวป้ายแดงแต่ตอนนี้ ผมไปซื้อมานะครับไปเลือกมาไปคัดมาลูกค้าเนี่ยจัดไฟแนนซ์นะครับแล้วผ่อนไม่ไหวนะก็เลยเอารถมาคืน ตอนนี้ผมไปซื้อมานะครับผมเป็นคนไปเลือกคัดสรรมาเองกับมือเลย นะครับตอนนี้รถโอนมาเป็นชื่อของผมเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อตรงจากเจ้าของได้เลย วิทยุซีดีเดิมจากโรงงานแบบนี้ ขนาดวิทยุยังเดิมๆเลย อ่ะเดี๋ยวขอปิดก่อนแล้วกันนะ อ่ะปิดแอร์ก่อน อ่ะเปิดเดี๋ยวลองฟังเสียง พัดลมนะครับว่าความแรงมันระดับไหนนะ1 2 3 4ฟูเลย แอร์เย็น นะครับ สวิตช์อุปกรณ์ทุกอย่างใช้งาน ได้ครบ ด้านหน้านะครับคอนโซลด้านซ้าย ช่องแอร์ ที่วางแก้วน้ำนะครับมีเก๊ะใส่ของด้านหน้า ไม่มีแตกหักนะตัวนี้มันชอบแตกแต่คันนี้อุปกรณ์ทุกอย่างค่อนข้างที่จะครบเลย นอกจากนั้นเนี่ยพวกสีรอยถลอกต่างๆเนี่ย แทบจะไม่มีเลย นะครับแต่มันก็มี อุปกรณ์บางตัวเนี่ยมันก็เกิดจากการใช้งานความสึกหรอ แบบนี้นะครับผิวสัมผัสเนี่ยมันก็อาจจะมี สะดุดหรือลื่นบ้างนะครับเป็นธรรมดา ถุงลมนิรภัยไม่มีนะครับ 2.5 ตัว J ดูดิ ตัวบาร์โค้ด ตอนเป็นป้ายแดงเนี่ย ยังติดเอาไว้อยู่เลย คอนโซล ด้านหน้านะครับเก๊ะด้านล่างนะ อ๋อตัวนี้นะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเขาถอดวิทยุเก่าออกไปอุปกรณ์พวกนี้ติดมากับรถผมก็เลยไม่ได้เอาออกนะแต่ไม่ได้ต่อ นะครับใช้ได้เฉพาะวิทยุอย่างเดียวเจ้าของเก่าเนี่ยคาดว่าจะติดตั้งเครื่องเสียงมานะครับเกียร์5 สปีดถุงเกียร์ คอนโซลกลางตำแหน่งเบรกมือ เก๊ะใส่ของ มาพร้อมกับที่เท้าแขน นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างไม่มีแตกหักหรือชำรุดเสียหายนะ กระจกไฟฟ้านะครับฝั่ง ด้านขวา สวิตช์ออโต้ กระจกมองข้างนะครับ ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้า แบบนี้เลย นอกจากนั้นก็สามารถปรับ ตัวเลน เอาลง โอ้โห โอเคเลยนะพร้อมใช้เลยราคาแสนกว่าบาทใครที่มีงบจำนวนจำกัดนะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์ไม่ได้นะครับ ถ้าจัดได้จะเป็นของพวกเฮงลิสซิ่งหรือไม่ก็เป็นของไฟแนนซ์พวกเงินชัยโยอาจจะต้อง มีเงินดาวน์นะครับเนื่องจากเป็นไฟแนนซ์เล็กจะจัดไฟแนนซ์ยอดเนี่ยจะได้น้อยนะครับ เดี๋ยวให้ดูด้านล่าง ผมจะ pan ให้ดูทุกคลิปเลยและให้ดูทุกคัน เหล็กซิงค์ตรงนี้เห็นไหม นะครับที่ผมส่องเข้าไป ตัวแจ็คตัวนี้ผมไม่ได้เอาออกนะครับให้ไปกับรถ scuff plate กันรอยตรงรุ่นเลย สติ๊กเกอร์ ฝั่งด้านขวานะครับ กรประตู ไม่เคยโดนถอดเลยนะรถคันนี้โอ้โหรถสภาพนี้เดิมๆเลยนะครับผมเน้นโครงสร้างเดิมนะของเรานี่รับประกันโครงสร้างนะครับลูกค้าใช้ไปตรวจพบตรวจสอบเจอย้อนหลังนะครับถ้าเกิดรถมันมีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำหรือตัดต่อมาของเราเนี่ยรับซื้อคืนเต็มจำนวน นะครับเพื่อการันตีความมั่นใจให้กับลูกค้าดูรถไม่เป็นก็สามารถตัดสินใจได้นะครับนอกจากนั้นเนี่ยของเรารับประกันการโอนภายใน15วัน ถ้าโอนไม่ได้นะครับคืนเงินให้เต็มจำนวนถามว่าทำไมรับประกันการโอนแค่15วันเพราะว่าผมขายไปนะครับผมต้องการโอนเปลี่ยนชื่อกรรมสิทธิ์เพราะว่ารถทุกคันเนี่ยเป็นชื่อของผมหมด ฉะนั้นเพื่อความสบายใจนะครับบังคับโอนให้ไวที่สุดเลย เบาะด้านหน้านะครับจะมีเปื่อยนิดนึงแบบนี้ ที่ไม่ได้เปลี่ยนให้เนื่องจากว่าผ้าเบาะเนี่ยลายพวกนี้มันหายากแล้ว นะครับบางสิ่งบางอย่างเนี่ยโรงงานเขาก็ไม่มีผลิตนะ เนี่ย ตัวนี้นะครับหาคนที่รับได้นะรถมือสอง นะครับสภาพไม่ 100% นะครับคันนี้ผมขายตามสภาพนะครับเราไม่มีบริการหรือรับประกันหลังการขายนะครับลูกค้าทุกท่านก็ควรที่จะตรวจสอบจากดุลพินิจ ถามว่าทำไมถึงไม่รับประกัน รถเป็น10 กว่าปีนะครับเลขไมล์ประมาณ 200,000 เนี่ยหรือประมาณ ถ้าปีต่ำนะครับผมก็ไม่ได้รับประกันแล้วเราก็ขายตามสภาพเราต้องบอกที่มาที่ไปนะครับข้อดีข้อเสียให้ลูกค้าเข้าใจก่อน นะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมก็ตรวจเช็ค ความพร้อมมาให้นะครับรถทุกคันเนี่ยเราก็ตรวจสอบ เราคงจะไม่เอาของที่ไม่ดีมาขายให้กับลูกค้านะครับฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องบอกที่มาที่ไปให้ชัดเจนกันไปเลย เดี๋ยวเรามาตรวจสอบสภาพภายใน ฝั่งด้านซ้ายนะครับเริ่มจากกระจกไฟฟ้า อุปกรณ์ฟังก์ชันทุกอย่างใช้งานได้แบบครบเลย เดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์ค เสา A นะครับแล้วก็เสา B โครงสร้างนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะของเรารับประกันโครงสร้างนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักพลิกคว่ำ หรือตัดต่อมา นอกจากนั้นนะครับเรารับประกันการโอนแต่รถทุกคันนะครับเราขายตามสภาพ ตัวที่นั่งไม่มีการเจาะนะครับหรือยกที่นั่ง อันนี้ตัวถังนะครับเดิมๆนะ ถึงติดเครื่องเสียงมาก็จริงนะครับแต่คันนี้ เจ้าของเก่าค่อนข้างที่จะ เน้นรถเดิมๆนะไม่ได้แต่งเลอะเทอะ นะครับดูได้แบบนี้เลย ตัว แผงด้านหลัง นะครับ ผ้าเบาะฝั่งด้านซ้าย ฟองน้ำที่ตึงเปี้ยเลย นะครับผ้ามันก็จะมี อาจจะมีย้วยมาบ้างนะครับแต่ผมเสริมฟองน้ำมาให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวให้ดู น็อตแก้มนะครับ ฝั่งด้านซ้าย ให้ดูเล่มทะเบียนก่อน รถคันนี้ เล่มไม่มีสูญหายนะครับไม่มีหยุดใช้ เดิมทีเป็นป้ายชลบุรีตอนนี้เป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพเรียบร้อยแล้ว ลำดับในเล่มนะครับตอนนี้ เดิมทีเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเจ้าของเนี่ย เขาจัดไฟแนนซ์ ที่ให้ดูไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวโดน ช่อง YouTube เขาปิดกั้นนะครับ ผมก็เลยขอบรรยายรายละเอียดประมาณนี้แล้วกัน มือแรกเนี่ยก็คือไฟแนนซ์ของอยุธยาแคปิตอลนะครับก็คือเจ้าของก็คือนายประจวบ พอนายประจวบผ่อนหมดเสร็จปุ๊บลำดับที่2โอนมาเป็นนายประจวบ นะครับ หลังจากนั้น ก็เอามาจัดไฟแนนซ์อีกรอบหนึ่งเป็นของกรุงศรีเช่นเดิม พอจัดไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บ ผ่อนหมด ปี64นี่ครอบครองปี64อย่างนี้ นะครับ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็มาจัดไฟแนนซ์ของกรุงศรีอีก นะ แล้วก็ ปัจจุบันนะครับเป็นชื่อของผมเรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นถ้าในลำดับเจ้าของครอบครองจริงๆในรถเนี่ย ในเล่มเนี่ยนะครับก็เป็นมือที่6นับผมด้วยนะแต่เจ้าของจริงๆของรถคันนี้ก็คือเป็นมือแรกมือเดียว นะครับบอกแบบนี้เลย ป้ายภาษีนี่ไม่มีขาดต่อนะครับต่อตรงตลอดแบบนี้ เล่มไม่มีชำรุดไม่มีสูญหายนะครับโอนกรรมสิทธิ์โอนแจ้งย้ายรายละเอียดในทะเบียนหน้า18ในเล่มทะเบียนนะครับอ่านดู ให้ชัดเจนให้ครบถ้วนแบบนี้เลย นะครับลงรายละเอียดไว้ให้แบบ ตรงไปตรงมานะ ถามหาถามดูเล่มทุกคันนะครับก่อนที่จะตัดสินใจของเรานี่มีเล่มให้ดูให้ตรวจสอบก่อนตัดสินใจทุกคัน นะครับ ราคาไม่แพงคันนี้ราคาไม่เกิน 200,000 บาทได้รถ Vigo Cab ปี 09 นะครับล้อแม็กใหม่ยางใหม่ขอบ 18 ย้ำว่าจัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูด้านล่างนะครับฝั่งด้านซ้าย หูแหนบนะครับคัสซี ล้อหน้าด้านซ้ายที่เห็นเป็นน้ำหยดอันนี้คือน้ำแอร์นะครับเดี๋ยวจะหาว่าน้ำอะไร ให้ดูแบบนี้เลย กระจกด้านหน้า ไม่แตกนะครับแล้วก็ไม่มีรอยร้าวป้ายภาษี ปี 68 สิงหาปี 68 นะครับหลังคาด้านบน ขอบยางนะครับไม่มีปูด นะน้ำไม่มีรั่วนะครับ ให้เห็นกันแบบนี้เลย ด้านหลังนะครับกระจกยังไม่มีไล่ฝ้านะมันก็จะมีรักยิ้มบ้างนิดหน่อย เกิดจากการใช้งานนะครับสีเดิมๆผมก็เลยไม่ได้เก็บสีให้นะ รถมือสองนะครับมันก็จะมีริ้วรอยนิดหน่อย นะครับตัวบังโคลนล้อฝั่งด้านซ้าย เดิมทีเนี่ยฝาท้ายเนี่ยมันเป็นสีดำมานะครับผมไปเก็บสีมาให้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันต้องไปลงหมายเหตุในเล่มนะไม่เอาประวัติเดี๋ยวมันจะเสียว่าเป็นสีเทาดำฉะนั้นผมก็เลยไปทำสีเป็นสี บอลเงิน นะแล้วก็ตัวนี้ นะครับใส่สติกเกอร์มาผมก็ แกะออกนะแล้วก็ไม่ได้เก็บสีให้มันจะมีริ้วรอยนิดหน่อย สติกเกอร์คือสติกเกอร์รุ่น Vigo แค่นั้นเองนะครับผมมองว่ามันเป็นสติกเกอร์แบบ สีมันไม่ค่อยสวยก็เลยแกะออกริ้วรอยประมาณนี้นะครับหาคนที่รับได้ นะถ้ามองว่า ราคานี้ แพงเกินไปสภาพนี้ไม่ชอบก็ขอให้ผ่านเลยนะครับไม่มาดราม่าผมที่หลังนะผมต้องการที่จะแนะนำและก็นำเสนอ ให้กับลูกค้า นะครับชอบรถแนวนี้ในราคานี้ ยังมีคนต้องการอีกเป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเรามาตรวจสอบโครงสร้างนะครับด้านหน้าฝากระโปรง เริ่มจากด้านบน ฝาเดิมฝาแท้นะครับสัญลักษณ์โลโก้โตโยต้า คันนี้น็อตเดิมนะครับน็อตไม่มีขยับที่เขาบอกกันเขาดูยังไงเขาดูตรงนี้เห็นไหม น็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตไม่มีขยับเลย ทั้งตัวบนและตัวล่าง ซับนอกซับในโครงแขนฝั่งด้านขวานะครับน็อตเบอร์10 3ตัว เรียงกันแบบนี้ นะครับซับนอกซับในเห็นไหมครับซุ้มล้อนี่เดิมๆเลย สัญลักษณ์ R ก็คือฝั่งด้านขวา แผงจิ้งหรีดนะครับแบ็คหลังเครื่อง นะเส้นสายซีลต่างๆเนี่ยเดิมๆแบบนี้นะครับ หม้อกรองอากาศ นะหม้อน้ำด้านหน้า ถ้าเป็น Toyota Vigo เนี่ยมันจะดูไม่ยาก ถ้ารถมันชนมา ให้สังเกตตัวคานหน้าฝั่งด้านขวาจะมีสัญลักษณ์ R ตัวนี้ตัวหนังสือยังอยู่ครบ นะครับคานหน้าจะมีตัวเลขแบบนี้ รอยเหลี่ยมรูพวกนี้จะต้องไม่เสียรูปนะครับตัวนี้สำคัญ รอยสึกแบบนี้นะครับมันเกิดจากเหล็กค้ำฝากระโปรง เอาขึ้นเอาลงเป็นระยะเวลานานๆนะครับมันจะเกิดรอยสึกแบบนี้ถ้ามันใหม่เลยเนี่ยแสดงว่าคานหน้ามันโดนเปลี่ยนมานะครับหรือมันโดนทำสีมาแต่เกิดคานเดิมๆเนี่ยรอยสึกมันจะต้องเห็นชัดแบบนี้เลย สติ๊กเกอร์เหรียญบาท ตัวนี้ นะครับ ฝั่งด้านซ้ายสัญลักษณ์ L โครงแขนนะครับฝั่งด้านซ้ายน็อต เบอร์ 10น็อตฝากระโปรง แล้วก็ถ้าเป็น Toyota Vigo ฝั่งด้านซ้ายเนี่ยแผ่นเพจ จะอยู่ฝั่งนี้นะครับบริเวณแบตเตอรี่ ตัวนี้มันจะบอกตัวเลขเครื่องเลขถังแล้วก็วันเดือนปีที่ผลิต สติ๊กเกอร์มอก.ทำเสริมเติมแต่งไม่ได้นะครับมันจะมีเฉพาะของใครของมันเท่านั้น แบตเตอรี่ FB แบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องอยู่นะเพื่อนๆลองตรวจสอบจากสายตาของตัวท่านเองเลย อ่ะ ชักก้านน้ำมันเครื่อง นะครับ ข้อยางตัวนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นสีน้ำเงินเท่านั้นนะครับเครื่องนี้ ต้องบอกก่อนว่าไม่มีอุด EGR นะ ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน ท่อ อันนี้นะครับ เดิมๆแบบนี้เลย น้ำมันเครื่องกรองเครื่องเดี๋ยวเรา มีบริการเปลี่ยนให้นะครับเปลี่ยนให้ฟรีก่อนที่เราจะส่งมอบทุกคันอยู่แล้ว ส่วนเทอร์โบ นะครับฝั่งด้านขวา ให้ดู ด้านล่าง นะ เราเน้นชัดเจนตรงไปตรงมานะครับเดิมก็ว่าเดิมโดนก็ว่าโดนเราขายแบบไม่เฟกไม่อวยนะครับลูกค้าผมอยู่ต่างจังหวัดนะนอนดูคลิปวิดีโอดูจนมั่นใจนะครับโอนเงินมัดจำเข้ามา ลูกค้าซื้อเงินสดนะครับผมก็มีบริการจัดส่งรถ ให้ทั่วประเทศ ย้ำนะครับให้ทั่วประเทศ นะส่วนที่เหลือเนี่ยผมไม่เก็บเงินปลายทาง นะครับแต่ก่อนจะตัดสินใจนี่ก็ควรที่จะตรวจสอบรายละเอียดให้ครบถ้วนกันไปเลย นะครับแบบนี้300 กิโลเมตรแรกผมส่งฟรีนะครับถ้านอกเหนือจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องขึ้นเทรลเลอร์นะใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ 2-3 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมขับไปเดี๋ยวก็คุยเป็นเคส by เคสอีกทีหนึ่ง นะครับของเรารับประกันการโอนทุกคัน ราคาคันนี้นะครับเดิมทีเนี่ยจะขายที่ 199,000 บาทเราไม่ขายนะวันนี้เป็นราคาแบ่งปันนะครับเอาไปเลย 175,000 บาทโหราคาโคตรถูกอะ ได้ล้อชุดนี้ตกไป 20,000 กว่าแล้วนะครับรถมือเดียว นะครับเลขไมล์ 130,000สวยไม่สวยชอบไม่ชอบก็ตัดสินใจเอาได้เลยนะครับรับรองว่าคุ้มราคาลูกค้าท่านใดที่มีเงินเก็บนะต้องการหารถสภาพดีๆเอาไว้ใช้งานนะครับคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับผมคัดสรรมาให้เรียบร้อยแล้ว 175,000 บาทนะครับเป็นเจ้าของได้แล้วกับ Toyota Vigo 2.5 ตัว J ปี 09 นะครับโฉมหน้า smart แต่ตัวนี้ cab ยังเปิดไม่ได้นะสนใจนะครับพาช่าง มาดูรถมาทดลองขับได้เลย นะครับของเรานี้ตั้งอยู่บริเวณสี่แยกรังสิตซิตี้ถนนรังสิตปทุมธานีระหว่างอาชีวะปทุมธานี นะครับถนนรังสิตปทุมธานีนะ เราเปิดให้บริการทุกวัน นะครับ ของเราเป็นเต็นท์เล็กนะแต่เราคัดสรรรถที่จะมาจอดนะครับ ฉะนั้นลูกค้า ถ้าดูรถไม่เป็นก็ตรวจสอบ ตามที่รีวิวนี้ได้เลย นะครับผมขายต่างจังหวัดมาทั่วประเทศแล้วนะครับไปเช็คโปรไฟล์ผมได้แต่ข้อสำคัญก่อนที่จะโอนเงินจองนะครับควรที่จะโทรหาผมทุกครั้งนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มีมิจฉาชีพ นะครับเอารถ แล้วก็เอาหน้าร้าน ไปหลอกโอนมาจำจากลูกค้านะครับอย่างราคาเนี่ยผมขายอยู่100,000ไปตั้งราคา 50,000 เพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยโอนเงินจองหลังจากโอนเงินจองมานะครับแล้วก็ปิด เฟซนะครับหรือปิดมือถือหนีนะครับตอนนี้มีมิจฉาชีพกำลังระบาดเยอะเลยแต่ของผมนะครับมีหน้าร้านชัดเจนนะเราขายแบบตรงไปตรงมานะครับเราทำธุรกิจตรงนี้มาประมาณ10 ปีแล้วนะครับเรามีหน้าร้านชัดเจนแบบนี้ หรือผ่านมารังสิตปทุมธานี นะครับสังเกตทีมป้ายหน้าร้านน้ำเงินเหลืองเดียวสมาร์ทคาร์หารถคุณภาพดีได้ที่นี่ 0830694479 ที่เห็นรถโล่งนะครับเรา หารถไม่ทันกับขายนะครับผมเน้นรถกระบะราคาหลักหมื่นหลักแสนเต็มที่ไม่เกิน 200,000 นะครับลูกค้าเนี่ย feedback นะครับมีความต้องการกันเยอะนะผมหารถไม่ทันเลย นะครับ นี่ถนนรังสิตปทุมธานีนะครับเวลามาเนี่ยเลยแยกแฟลตปลาทองประมาณ50 เมตรอย่าจอดรถด้านนอกนะครับจอดรถด้านใน ทางเข้าเนี่ยซ้ายมือเลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับที่จอดรถเนี่ยจะอยู่ด้านหลังออฟฟิศ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับที่มีข้อเสนอแนะ ข้อติชม พิมพ์คอมเมนต์ด้านล่างนะครับเข้ามาเรียกแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับวันนี้ผมเดียวธนัทต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ